มาดูภายในของสาขาราชพฤกษ์กัน โซนแรกนะคะจะเป็นโซนเตียงหัวเบาะ เตียงหัวเบาะที่นี่นะคะ มีแต่สวยๆ แล้วก็พรีเมียมทั้งนั้นเลย ที่นอนของที่นี่นะคะเขาสต็อกแบบแน่นๆ มีทุกสเปคให้ทุกคนเลือกเลย โซนโซฟาก็ไม่น้อยหน้านะ มีให้เลือกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาปรับนอนหรือว่าโซฟาฟังก์ชันรูปตัว L โซนตู้อเนกประสงค์ชั้นวางรองเท้าตู้ home theater ที่นี่ก็มีนะ แอบกระซิบนิดนึง ที่นี่เขาจัดร้านไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น โซนต่อไปคือโซนที่ทุกคนใฝ่ฝันนั่นคือโซนห้องเครื่องนอน จัดวางได้แบบพรีเมียมมากๆ อาจะบอกว่าออสตินเขาไม่ได้มีแค่สีพื้นนะคะ เขามีผ้าลายด้วยนะ ใครสนใจสีไหนมาตำกันได้เลย มากันเยอะๆนะ สาขาราชพฤกษ์